สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ มิตซูบิชิปาเจโร่ สองจุดสี่ จี ที Premium Auto คันนี้ตัวขับ สี่ ท็อปสุดครับ มือเดียวป้ายแดง ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ได้สีดำชุดแต่งจากโรงงานครับ รถมือเดียวออกห้างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลครับ ใครตามหาอยู่ สองจุดสี่ Premium จี ที คันนี้ตอบโจทย์ครับ รถราคาแรงมากๆครับ จากปกติ เจ็ดแสน กลางๆนะครับ เหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจรถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ มาชมมาดูได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ออกง่ายอนุมัติไวที่นี่ที่เดียวครับ สนใจนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ คันนี้ออปชั่นล้นๆเลยนะครับ พลาดไม่ได้ ใครตามหาอยู่ ตัดสินใจครับ ซื้อสดไม่บวกแวตนะครับ คุยราคากับเฮียเขาได้โดยตรงนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับ ดูแลทุกจังหวัด เซ็นสัญญาได้ทุกจังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ สนใจด่วนเลยนะครับ คันนี้รถราคาดีงามตัวขับ สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ